พี่มาเก็บดาว
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
พี่มาเก็บดาว
โอ วี
<coughs> โอ้ยตัวพี่มาเก็บดาว ในตอนนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
Utmost power, everlasting damnation. Hey, tough choice.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีซิกซงซิกแซกกระตุกกระซิกกระซุกกระซิกกระซิกกระแซก เฮ้ยแวนแวน แวนล่างล่างหลายตัวแวน แวนจะเอากลางเหรอ โอ้ยช่วยเพื่อนเลยนะ ล่างเต็มเลยแม่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood.
เฮ้ยเอ้ยเอาเหรอ
Double kill.
เฮ้ย ตกใจหมดเลย เล่นอะไรกันอะ
An enemy has been defeated.
เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาช่วยเพื่อนครับเหมือนถลำลึก มาช่วยเพื่อนเหมือนถลำลึกครับ เฮ้ยเอาวะ หนี ไม่ทันนะครับ
An enemy has been defeated.
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
สี่ศูนย์ใน หนึ่งนาที ฉันจงทำอย่างไรทำอย่างไรกันดี
Poison the purge!
Ultimate.
โอ้ยแข็ง
Dragon and Slayer
ตัวของฉันมันแข็งเป็นหินเลยรู้ไหม
have appeared.
เอ้า เจอสอง
An enemy has been defeated.
เอ้ยเอ้ยอันตีแต่ติดน้อยหนึ่ง ติดพิษไม่ได้เบิ้ล อดเลย นั่นรักครับ ขโมยเลยฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
Where do I go next?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอา เฮ้ยมันเอาคืนว่ะ
Down.
โอ้จะขโมยสักหน่อย ไม่น่าเลย ลึกไป อันนี้คือคนจริงนะเนี่ยอยู่ป่าอยู่อะไรนะผม เฮ้ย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 เอาวะเอาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนแวนใจเย็น เฮ้ยแม่งเลือดน้อยเลือดน้อยหมดเลยสองตัวเลนกลาง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิล่างมันน่ากิน เดี๋ยวครับ <laughs> ไปช่วยล่างก่อน ช่วยล่างก่อนช่วยล่าง เห็นแวบๆมันหายไปไหนแล้วนะ
Slayer has been defeated.
Utmost power? Everlasting damnation?
ไม่เจอเจอเพื่อน
Hey, tough choice.
ไปไหนวะเพื่อน เอาไง เฮ้ยนั่นเพื่อนอยู่นั่น เห็นยัง เห็นยัง เพื่อนมันถลำแล้วไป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  มาไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I only want the best!
เฮ้ย เพื่อน
Soul swap!
You have defeated an enemy.
เฮ้ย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  slow slow มันเป็นมืดมืด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. Executed.
Nice assisting.
เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้มันเอาแล้ว คอยสิเอาป้อมแล้วคอยสิเอาป้อมเจ้าแล้วคอยสิเอาป้อมแล้ว
Nothing starts the day like a shot of Viper Venom.
คอยสิเอาป้อมแล้ ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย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 
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยมันนืด มันนืด
An ally has been defeated.
เฮ้ยเลนกลางมีปัญหาวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาสองเลย
An enemy has been defeated.
ป้อมไม่น่าจะเหลือ ไม่ทัน
Your tower has been destroyed.
มันหนีฉีกไปข้าง สองตัวเลย เอาว่าฟ้าเอาว่าฟ้าเอาว่าฟ้า ตัวฉีกขึ้นบนฉีกฉีกฉีกลงมาไหน
Utmost power?
อีด้วงใจเอ๋
Everlasting damnation? Hey, tough choice.
เจออันติ
Onslaught.
You should feel it in a moment!
โดยทาร่าโดดข้ามไปเลย ผมติดอยู่ แข็งแงกๆอยู่ อีกแล้วผมโดนอะไรอีกแล้ว โอ้ผมโดนอะไรที่มันแบบ
An ally has been defeated. Bloodbath. Double kill.
เฮ้ย ใจเย็นแม่สาวน้อย บัฟพวกเจ้าเราเอามาหมดแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันแน่อันแน่
<laughs> Of course.
ขโมย เอาดิขโมย เฮ้ยแข็ง เอ้ย
เอาไปกิน
ระวังพุ่มไม้
Legendary!
<laughs> Told ya!
เฮ้ยแม่งเพื่อนลักป้อม
Your tower has been destroyed.
ไอ้นี่ลักป้อมว่ะขโมยป้อมว่ะ
You should feel it! In a moment!
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ลา ว
They must see! I only want the best!
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
สัญญาณไม่ดีทาราวิ่งแล้วเว้ย
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Soul swap!
Legendary!
I will process you into medicine!
ทาราเข้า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 
An enemy has been defeated.
In a moment!
เฮ้ยแข็งแม่งแข็ง
An ally has been defeated.
แข็งได้ผิดจุดมาก
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
อือหือ
Shut down.
ผมลวงลึกผมออกยาก
Double kill.
จังหวะนี้ เฮ้ยเทลไม่น่าเข้าโอ้ย
Enemy double kill.
โอ้ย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 โอ้โหทาร่าบ้าพลัง โอ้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 ทีเดียว โอ้โห ไม่ได้ โอ้ทาร่าทาร่าโอ้โหทาอือหือ เอ้ย เดี๋ยวไปกันบนกัน กันบนดันสูงไง
ถอย
Needles, needles,
ตรงกลางเขาบวกกันคลั่งมากเลย
needles!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถอยได้ถอยก่อน
An ally has been defeated. Dominating.
ถอยได้ถอยก่อนเลย
Double kill.
เฮ้ย ทาร่าแม่งคิวไปสอง
Shut down.
Nice assisting. Nice assist.
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
Nice assisting.
Ultimate. Ultimate. Shut down. Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. Double kill. Ace.
เอา เอา เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยดวงแม่งดวงมันโหดแล้วเว้ยดวงโหดแล้วเว้ย
An ally has been defeated.
ตัวอื่นเริ่มมีของเลยนะดวงดวงดวงมีของเลยดวงมีของนะ <laughs> แวนแวนโดนไล่แวนโดนไล่ ของผมเนี่ยฟูแล้วเนี่ย ฟูยัง
I will not let you go so easily.
ถ่ายอีกทีหนึ่ง โอ้กลางกลางกลาง กลางสนุกมากเลยก็เล่นอะไรกันอะ ผมมาแล้วนะ มันจะเอาทาร่า
You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห ซอยซอยซอย ซอยนะจ๊ะ
Your team has destroyed a tower.
ทาร่ากระโดดขู่แบบกลัวแล้วอ่ะ
Damnation! Hey, tough choice.
จบ
Victory!